สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้เรามาอัปเดตดีกว่านะครับกับหนังของแม่หนุนครับไหนๆก็ล้มเหลวไปแล้วนะครับทำข่าวกันซะหน่อยก็การเข้ามาฉายในไทยของแม่หนุนนะครับซึ่งโดนกระแสแอนตี้อย่างหนักในประเทศไทยก่อนหน้านี้ซึ่งปรากฏว่ามันก็เป็นผลนะครับทำให้หนังแม่หนุนเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยรายได้เนี่ยได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับรู้แต่ว่าตอนนี้มีการแถลงข่าวจากทางผู้จัดของหนังแม่หนุนเนี่ยนะครับแม่ใหญ่คนนี้ยอมรับว่าล้มเหลวอย่างชัดเจนนะฮะคือมีคนดูเป็นล้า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 นนี่หมายถึงว่าคนดูแกแถลงข่าวเนี่ยนะในสื่อต่างๆนะนอกเหนือจากสื่ออื่นก็ไปเผยแพร่กันเยอะเลยก็ไม่รู้ว่ารายได้ที่แท้จริงเนี่ยเป็นยังไงนะแต่ถ้าพูดว่าล้มเหลวก็คงจะน้อยถึงน้อยมากๆเห็นข่าวว่า 30,000 บ้างอะไรบ้างแต่บางสื่อก็บอกว่าได้ล้านบ้างอะไรบ้างนะครับแต่เวลาเห็นเขาแชร์มานี่ก็เวลาโรงหนึ่งก็จะมีคนนั่งประมาณคน2คนอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าใครเข้าไปดูบ้างนะครับต่อให้คุณจะรีวิวยังไงก็ตามนะแต่หนังถือว่ามีผลลัพธ์ออกมาที่ไม่ประทับอกประทับใจทางผู้กำกับเขมรเท่าไหร่โดยนางบุญจันนิมนต์นะครับเป็นผู้จัดเรื่องนี้แกก็บอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกนำมาฉายในประเทศไทยเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เป็นเรื่องแรกของหนังกัมพูชาที่ส่งต่อมายังประเทศนี้แต่ไม่ประสบความสำเร็จคนไทยหนุ่มสาวคว่ำบาตรในหนังเรื่องนี้ฝ่ายไทยถือว่าล้มเหลวจริงๆไม่เป็นไปตามที่คาดไว้สาเหตุที่ฉันนำเรื่องนี้มาฉายในประเทศไทยก็เพราะว่าเครือข่ายของเราขายไปหลายประเทศในเอเชียนอกจากได้รับความนิยมและเคารพจากพันธมิตรทางภาพยนตร์แล้วฉันก็ไม่มีความกดดันใดๆด้วยเหตุนี้จึงไม่อยากที่จะมองข้ามเพื่อนบ้านข้างรั้วอยากจะมีการสานสัมพันธ์ต่อกันและกันแต่กลับไม่ใช่เรื่องจริงแต่ฉันไม่ท้อแท้เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอเรื่องแบบนี้ในทางกลับกันภาพยนตร์ของเราก็ได้รับความนิยมและยินดีจากประเทศอื่นๆเช่นกันและยังได้รับค่าตอบแทนก่อนฉายอีกด้วยเนี่ยคือคำแถลงการไม่ยืดไม่ยาวนะสั้นๆของเธอซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เกิดกระแสชัดเจนนะครับกับ #cancel Thai Movie นะยกเลิกการดูหนังไทยนะก็อย่างที่รู้ที่ทราบว่าเขมรก็ฮิตหนังไทยเหมือนกันนะฮะอิทธิพลด้านการวัฒนธรรมต่างๆก็เห็นกันในกลุ่มวัยรุ่นนี่ฮะติดแฮชแท็กพรึบพรึบพรึบ cancel ดูหนังไทยหยุดดูหนังไทยนะบางคนก็บอกว่าฉันจะไม่ดูหนังไทยแล้วบางคนก็ยังลามไปถึงเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยนะครับนี่ครับพี่คนนี้เขาบอกว่าเคยให้ค่าคนอื่นแต่ตอนนี้โดนเหยียบหัวคือเป็นความรู้สึกที่แบบค่อนข้างผิดหวังนะครับนี่ฮะตั้งใจว่าจะไม่ดูหนังไทยแล้วพี่น้องจะดูหนังเกาหลีแทนฮะผมว่าไม่หลุดการคาดการณ์เท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าเรื่องพยายามฉีกไม่ได้เป็นคล้ายกับแม่นาคนะ 100% แต่ว่าพอเขาเห็นแบบตัวอย่างอะไรเงี้ยเขาก็แบบ <laughs> ไม่ดูละอะไรเงี้ยนะนี่ฮะกระแส Cancel Thai Movie ก็ติดเทรนในกัมพูชานะตอนนี้ฮะต่อไปการนำเข้าหนังจากเขมรเนี่ยพวกเขาคงต้องคิดให้ดีแล้วล่ะนะคงต้องไตร่ตรองแล้วก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นไม่ถ้ามันไม่มีปัญหาไม่มีอะไรไม่ก๊อปอะไรกันจนมากเกินไปเนี่ยดูสิไซอิ๋วเข้ามาฉายกี่ภาคแล้วอะทั้งเวอร์ชั่นโจชิงฉือทั้ง The Monkey King นะว่าแต่ The Monkey King ภาค 4 มาหรือยังวะเนี่ยไม่ได้เข้าโรงนานเหมือนกันคือเห็นภาคล่าสุดเนี่ยเป็นไซอิ๋วตะลุยเมืองแม่ไม้นะที่พูดเนี่ยคือเรียกร้องจริงเพราะเขามี รูปแบบของเขามีเขาเรียกว่าคำว่า original จริงๆ มีตัวตนว่ากันเถอะอ่ะก็ล้มเหลวไปก็ว่ากันไปนะครับคิดเห็นเช่นไรกับเรื่องนี้คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยมาพูดถึงฉากปิดนะครับเพราะว่าเคยรายงานเรื่องแม่หนุนเอาไว้วันนี้ไปกันแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ